นะครับ ฟาดฟันกันมาจากโลกของโซเชียลวันนี้ได้มาเจอกันแล้วนะครับเดี๋ยวของจะขึ้น
พี่ครับขออนุญาตนั่งภาคหน่อยพี่ขออนุญาตนั่งภาคหน่อยครับ เริ่มตอนไหนบอกด้วยครับ ภาคเลย สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการชกมวยไทยศึกมวยไทยเมกะไฟท์รวมพลคนแปดริ้วนะครับที่เวทีมวยลุมพินีสนามมวยเวทีมวยลุมพินีนะครับ จากรามอินทรานะครับจัดโดยสจวิชิตอ่องละอ วันนี้เป็นรายการกุศลด้วยนะครับสำนักงานปลัดบัญชีทหารนะครับ วันนี้มีคู่มวยพิเศษนะครับท่านผู้ชมครับ มุมแดง มาแล้วครับลายนี่เต็มตัวเลย มุมแดงนะครับโป้อานนท์หรือว่าโป้เพชรเกษมนะครับ ขณะที่น้ำเงินก็คือกงเมืองมีนคู่นี้มีเดิมพันสี่ล้านบาท ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ สุนทรศรีบัวลามีคนเดียวครับคู่นี้กฎกติกาจำง่ายเลยนะครับสี่นาทีมุมแดงนี่คุณวันอยู่บำรุงนะครับบุตรชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ขึ้นมาถอดมงคลให้นะครับ คู่นี้ถามว่าชกกันกี่ยกยกเดียวนะครับสี่นาทีถ้ามากกว่านี้นี่แม่เป็นลมเป็นแรงได้ท่านผู้ชมครับ คู่นี้ไม่มีการเปรียบน้ำหนักเลยนะครับท่านไปชมไปดูกันสักนิดหนึ่งก่อน โป้อานนท์หรือว่าโป้เพชรเกษมครับอายุยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบแปด ซ้อมอยู่ที่ซีคอนบางแค เทรนเนอร์คือพระจันทร์ฉายพยัคฆ์สมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่าจิ้งหรีดทองซีทานเฟอร์รี่นะครับผู้จัดการก็คือคุณวันอยู่บำรุง เคยชกมาหนึ่งครั้งนะครับชกแบบไม่มีกติกานะครับหนึ่งยกห้านาทีเสมอกับ เนโฮฟาดูล่านะครับนักสู้กระบี่กระบองเลียนแบบนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่กงเมืองมีนอายุ ยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง น้ำหนัก หกสิบสอง โอ้เบากันเยอะครับซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับผู้จัดการคือคุณเอ็กซ์สอดำเนิน การชกนี่ผ่านการชกมวยไทยกระดูกดีกว่านะครับสามสิบกว่าครั้งแล้วเคยชกเวทีมาตรฐานเมื่อสิบสามปีก่อน หลายคนโยนตามช่องครับบอกคู่นี้สมควรชกกันหรือเปล่าที่เวทีมวยมาตรฐานลุมพินีครับก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับคู่นี้ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่กราบเรียนไปยังแฟนมวยทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้จบแต่ในเกมนะครับมองในมุมดีคือเรื่องของการกีฬาเรื่องของการกุศล ถ้าไปเยาะเย้ยถากถางกันเนี่ยเดี๋ยวเรื่องดีๆนั้นก็จะหายไปหมดจะโดนเรื่องแบบนี้มากลบนะครับ ต้องกราบเรียนแฟนมวยไว้ก่อนนะครับคู่นี้สี่นาทีท่านผู้ชมครับ ซัดกันเต็มที่หลังจากที่ประกาศไขว้กันมาทางโซเชียลมีเดียนานนับแรมเดือนนะครับสุดท้ายแล้วก็มาลงตัวนะครับโดยคุณวิชิตอ่องละอหรือว่าสจวิชิตแปดริ้ว ในศึกรวมพลคนแปดริ้วจัดให้เลย สี่นาทียกเดียวนะครับจบเลย ถ้าไม่คานจริงๆไม่ขอยอมแพ้จริงๆนี่เสมออย่างเดียวนะครับต่างคนก็หอบเงินสองล้านกลับบ้านไปถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะครับรวมแล้วก็สี่ล้านบาทก็นำเงินไปบริจาคตามที่มีการประกาศกันไว้นะครับ ตอนนี้ไหว้ครู กงเมืองมีน ข่มขวัญกันน่าดูครับ สี่นาทีนะครับ ยกเดียวเลิกเลย ให้โอกาสซัดกันสี่นาทีแม่รูปร่างถ้าเป็นมวยไทยครับปาดหัวอย่างเงี้ยต่อยกันไม่ได้ครับน้ำหนักก็ไม่ได้แล้ว แต่พอมาในรูปของการชกในรูปแบบพิเศษนี่สี่ยกอ่าขออภัยครับสี่นาที ยกเดียวนะครับ สุนทรศรีบัวลา อดีตกรรมการจากศึกอัศวินดำนะครับ ใช้กรรมการคนเดียวนะครับ ถ้าไม่เอ่ยปากยอมแพ้กันจริงๆนี่เสมอเลยนะครับ จะนับกี่ครั้งก็ไม่มีผลนะครับ ถ้าน็อกเอาท์ครับถึงจะมีผลเกิดขึ้น โป้เพชรเกษมมุมแดง น้ำเงินแหมตัวเล็กประกบตัวใหญ่แล้วเลเปิดเมื่อช่วงเช้านะครับเกงสีน้ำเงินตัวเล็กกว่าแต่ต่อสามสองด้วย <coughs> ประกบในแล้ว มีเด้งตีด้วยนะครับใช้ตัวใหญ่ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์รัด จะบิดเหลี่ยมจะหักหักไม่ลงอ่ะตัวเล็กกว่า คู่นี้ใส่กันยกเดียวเลยสี่นาทีเต็มๆวางแข้งขวาอ่า ซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้ ซ้ำไม่ได้ครับ เนี่ยดูลีลาทั้งคู่ซะก่อน อย่างว่าล่ะครับเน็ตไอดอล กองเชียร์มาเยอะหันล่าง จับ จับเป็นด้วยนะครับกงเมืองมีนเดี๋ยวต้องดูโป้เพชรเกษมแก้ยังไง แหม่มีลูกพี่ใหญ่มาด้วยนะครับวันอยู่บำรุง มีเต้งเด้งขวา จับนายล็อก แม่ถ้าดูแต่ลายนี่บอกไม่ได้นะครับว่าลายใครสวยกว่ากัน ลายพลางทั้งคู่นะครับถ้ารอยพอยนี่แม่ถ้าโดนเมียฟาดมาแน่เลย สี่นาทีนะครับ ถ้าไม่น็อกก็เสมอ จ่อล่างอย่างเดียวนี่แสดงว่าทำการบ้านมา จ่อล่างอย่างเดียวแล้วครับกงเมืองมีน โป้เพชรเกษมได้ใหญ่จับประกบในตีได้ไหม โอ้กองเชียร์นี่สองฝั่งวันนี้ได้รับ ซื้อบัตรมานะครับแฟนคลับคนละฝั่งละแปดร้อยใบด้วยกันนะครับ คู่นี้มีข่าวว่าถ้าเสมอกันนี่ไปซัดกันต่อที่มวยกรงด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามเลย แม่ถ้าเกินสี่นาทีไม่ได้นะครับหอบ ออกอาวุธกงเมืองมีพยายามจะออกอาวุธนะครับแต่โป้นี่ได้ใหญ่ ใหญ่กว่าเห็นเลยสี่นาทีนะผู้ชม ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีครึ่งทางแล้ว ตีเข่าไหม บรรดาเกรียนคีย์บอร์ดนี่มากันเยอะเลยนะครับกองเชียร์เพียบ กงเมืองมินตัวเล็กกว่านะครับหันล่าง หันล่างอีกแล้ว โอ้แฟนคลับนี่เยอะจับในแทงซ้าย แทงซ้ายแทงซ้ายเข้าสองที เวลาที่เดินเร็วจริงๆนะครับ เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง กงเมืองมีนยังยิ้มออกเดินหันล่างไม่โดน แม่เตรียมมาเลยนะครับจอดล่างอย่างเดียว ต้องน็อกนะครับ ต้องน็อก หันล่าง โอ้กองเชียร์นี่วันนี้ ทั้งแฟนหลักขาประจำขาจรนี่มาแน่นมากจับแล้วกระแทกได้ไหม ย้ำท่านผู้ชมนะครับคู่นี้ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ให้จบกันที่เวทีมวยนะครับโอ้ประกบในเด้งตีแทงซ้ายไหมกงมึงมีแทงซ้าย โป้แม่อุ้ยอายไปนิดนึงครับโป้เพชรเกษมพยายามจะโต้ โดนเยอะโดนน้อย ถ้าไม่มีการน็อกเกิดขึ้นยังไงก็เสมอนะครับ แทงซ้าย แทงซ้ายอีกสามสิบห้าวินาทีหมดไหม หมดไหม แม่ถ้าต่อยหนึ่งนาทีนี่ตายเลยนะครับ ลิ้นห้อยเลยอ่ะ ยืนได้เปล่า ยี่สิบนาที แทงไหมโป้โป้เพชรเกษม กงเมืองมิน ความต่อเนื่องอยู่ที่กงเมืองมีนนะครับแต่ถ้าไม่น็อกก็เสมอ บอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าคู่นี้ อ้าวอ้าวลุกขึ้นหรือเปล่า ลุกขึ้นหรือเปล่า อ้าว ต้องดูด้วยนะครับว่านับเท่าไหร่ เวลาหมดนะครับเวลาหมดนะครับ เวลาหมดก่อนเอาแล้ว เอาแล้วครับมีปัญหาหรือเปล่า น็อกหรือเปล่า โป้เพชรเกษมนี่หมดเลยนะครับตอนนี้กงเมืองมีนี่ยังดูแข็งแรงอยู่ท่านผู้ชมครับคู่นี้ ผลขอให้จบลงเพียงแต่ในสนามนะครับ ส่วนมีอะไรต่อไปนั้นขอให้เป็นเรื่อง ขอให้จบแต่เพียงในเวทีนะครับคู่นี้ เรื่องการกุศลถ้าเสมอนี่การกุศลไม่มี ไม่มีนะครับคู่นี้แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา แฟนคลับแต่ละคนก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับ คุณวันอยู่บำรุงที่มุมแดง แม่ถึงก็อ้วกแตกเลยครับโป้เมืองมีนอย่างว่าแล้วครับเราบอกแล้วไงถ้าต่อยห้านาทีนี่ไม่ได้ ต่อยไม่ได้นะครับห้านาทีนี่ลากเลือดเลยเอาสี่นาทีพอ อืมสุภาพบุรุษครับ เป็นเรื่องของกีฬาจบแล้วจบกันไปนะครับ จบแล้วจบกันไป อืม อยากจะเห็นภาพแบบนี้ครับภาพแบบนี้เป็นภาพที่ดีที่สุด อืม สปิริตใช้ได้ครับ จบแต่เพียงเวทีนะครับนอก นอกเวทีหลังจากที่กลับบ้านไปแล้วก็แม้ถ้าไม่จำเป็นนี่ต้องมาเยาะเย้ยกันนะครับเพื่อให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นเฉพาะในเวทีมวยเป็นเรื่องของการกุศลเป็นเรื่องของเกมการกีฬาอย่างเดียวนะครับ